ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีครับ มีการเร่งขับเคลื่อนการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน ด้านการป้องกันการทุจริต ด้านการปราบปรามการทุจริต และด้านการตรวจสอบทรัพย์สินของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด ความคืบหน้าการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ รายงานผลการดำเนินกิจกรรม การจับตามองและแจ้งเบาะแส Watch and Voice ของชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต รวมไปถึงการดำเนินงานกิจกรรมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย อีกทั้งการมอบประกาศนียบัตรหน่วยงานที่มีผลประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ครับของจังหวัดลพบุรี ระดับผ่านดีเยี่ยมจำนวน ยี่สิบแปด หน่วยงาน นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางนี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการติดตามและผลักดันการดำเนินงานอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ